Good morning, student. How are you today? สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อยู่ที่บ้านสบายดีกันไหมเอ่ย วันนี้คุณครูแหวนก็จะพาเด็กๆนะคะ มานับจำนวนตัวเลขค่ะ เป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั่นเอง จำนวนตัวเลข 1 ถึง 20 นั่นเองค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ที่จะเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษจำนวนตัวเลข 1 ถึง 20 ไปกับคุณครูแหวน ถ้าพร้อมแล้ว เราไปนับจำนวนกันเลยค่ะ One O N E one one หนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อมาเลย two T W O two two สองนั่นเองค่ะ Three T H R E E three three สามค่ะ Four F O U R four four สี่นั่นเอง Five F I V E five five ห้านั่นเองค่ะ Six S I X six six หกนั่นเองค่ะ Seven seven S E V E N seven เจ็ดนั่นเองค่ะ Eight E I G H T eight eight แปดนั่นเองค่ะ Nine N I N E nine nine เก้านั่นเองค่ะ 10 T E N 10 10 10 นั่นเองค่ะ 10 มี 1 กับ 0 11 E L E V E N 11 11 11 มี 1 กับ 1 12 T W E L V E 12 12 มี 1 กับ 2 13 T H I R T E E N 13 13 มี 1 กับ 3 14 F O U R T E E 14 14 มี 1 กับ 4 15 F I F T E E N 15 15 มี 1 กับ 5 16 S I X T E E N 16 16 มี 1 กับ 6 17 S E V E N T E E N 17 17 มี 1 กับ 7 18 E I G H T E E N 18 18 มี 1 กับ 8 19 N I N E T E E N 19 19 มี 1 กับ 9 และตัวสุดท้ายค่ะ 20 T W E N T Y 20 20 มี 2 กับ 0 นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะกับการเรียนรู้การนับจำนวนภาษาอังกฤษ 1 ถึง 20 ไปกับคุณครูแหวนในวันนี้ พอจะจำกันได้ไหมเอ่ย อยู่ที่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนค่ะ ที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ พูดจาให้ไพเราะด้วยค่ะ ผู้หญิงพูดค่ะ ผู้ชายพูดครับนั่นเอง เป็นเด็กดีนะคะ ไม่งอแงด้วยค่ะ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ